วันนี้นะครับได้ มีโอกาสนะครับทำในส่วนของกระจังนะครับมิตซูบิชิไททันนะครับ ตัวนี้เป็น โครเมียมโคมดำนะครับ ตัวเดิมแท้ศูนย์นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าของเดิมนะครับ ของเดิมศูนย์นะครับ ตัวแท้ติดรถเลยนะครับ ใช้งานไปนานๆนะครับ สีเริ่มแตกนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เข้ามาปรึกษา CK การช่างนะครับ มีของสับเปลี่ยนได้ไหมนะครับ ลักษณะนี้นะครับ สาระความรู้นะครับแชร์ร่วมกันนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ไม่แตกไม่หักนะครับ CK การช่าง สับเปลี่ยนได้เลยนะครับ มาที่ร้านถอดประกอบติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เห็นไหมครับ ล้างสีเดิมนะครับ ลอกสีเดิมนะครับ สีโคมดำออกนะครับ ให้เหลือแต่โครเมียมนะครับ เห็นไหมครับ เคสนี้นะครับ โครเมียมไม่แตกนะครับ ตีพื้นใหม่นะครับ ทำ พื้นยึดเกาะใหม่นะครับ ใช้พื้นสีอีพ็อกซี่นะครับ พื้นยึดเกาะอย่างดีนะครับ เหมือนทำสีรถยนต์ภายนอกนะครับนี่นะครับ ตัวยึดเกาะเหล็กนะครับ อย่างดีนะครับ ต้นทุนเท่าไหร่ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับ อย่างที่บอกนะครับแพงไม่ว่านะครับ เสียหน้าไม่ได้นะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ลักษณะนี้สับเปลี่ยนได้เลยนะครับ มีตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ โครเมียมลอกนะครับ โครเมียมพองนะครับ พองจุดไหนจุดหนึ่งนะครับสับเปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าต้องได้ลอกโครเมียมออกใหม่ทั้งหมดนะครับ ลักษณะนี้ต้องถอดของตัวเองทำนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ลอกโครเมียมเสร็จ ทำไปนะครับก็หล่อๆเหมือนเดิมนะครับ สภาพนางฟ้าเทวดาเหลียวหลังนะครับ แต่นะครับต้องถอดของตัวเองทำเท่านั้นนะครับ คนอื่นนะครับ ลูกค้าคนต่อไปต้องได้ของดีนะครับ สภาพ 100% นะครับ CK การช่างนะครับ มีของแท้เคลือบ Kevlar พร้อมติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ตามสภาพนะครับ ไม่แตกไม่หักนะครับ แล้วก็โครเมียมไม่ลอกไม่พองนะครับ สับเปลี่ยนได้เลยนะครับ สภาพนางฟ้าเทวดาเลี้ยวหลังอย่างที่บอกนะครับณเดชน์เดินผ่าน ต้องหันกลับมาทักนะครับ ศรรามเดินผ่านต้องหันกลับมามองนะครับ CK การช่างอยุธยา สวัสดีครับ